สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หนูดีน้องหนูดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หนูดีจะพามาปลูกผักชีลาวค่ะ เอาไว้กินกับป่นกับแจ่วนะคะ เอาไว้อ่อมนะคะ อันนี้ผักชีลาวแม่หนูดีซื้อมา แปดสิบห้า บาท ได้มา สองขีดครึ่งค่ะ เรามาเตรียมน้ำอุ่นเลยค่ะ อันนี้น้ำอุ่นนะคะ เพื่อเพิ่มอัตราการงอกนะคะ ทุกคน แล้วก็งอกเร็วด้วยนะคะ เรานำผักชีลาวที่ได้มานะคะ เทใส่น้ำอุ่น แช่ไว้ก่อนนะคะ แช่ไว้ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ทุกคน ส่วนตัวของแม่หนูดีจะแช่ไว้ หก ชั่วโมงนะคะ แม่หนูดีจะแช่ไว้ หก ชั่วโมง การแช่วิธีนี้นะคะ น้ำอุ่นจะเข้าไปเปิดปากนะคะ เปิดปากเมล็ดของผักชี ทำให้ เร่งอัตราการงอกได้เร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เมล็ดที่ลอยเนี่ยเป็นเมล็ดที่ลีบนะคะ เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เราเททิ้งเลยค่ะ เทเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งเลยนะคะ จะเหลือเมล็ดที่จมน้ำคือเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เทใส่กระชอนนะคะ พักไว้นะคะ แล้วก็มาเตรียมวัสดุปลูกกันค่ะ วัสดุปลูกของแม่หนูดีนะคะ มี หนึ่ง ดินร่วน หนึ่ง ส่วนนะคะ สอง แกบเก่า หนึ่ง ส่วนนะคะ แกบใหม่ใช้ไม่ได้นะคะ แม่หนูดีมีวิธีหมักแกบเก่าให้เป็น เอ่อ หมักแกบใหม่ให้เป็นแกบเก่าภายใน เจ็ด วันแล้วนะคะ อยู่ในคลิปนะคะ แล้วก็มูลวัวค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ แล้วก็แกบดำค่ะ แกบดำหมักกับเศษใบไม้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสามค่ะ แม่หนูดีจะใช้วัสดุปลูกแค่สี่อย่างนะคะ หรือใครมีวัสดุปลูกที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ เน้นร่วนซุยค่ะทุกคน แม่หนูดีจะปลูกใส่กะละมังนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ทุกคนค่ะอย่าลืมเจาะก้นกะละมังนะคะ เจาะรูเพื่อให้ระบายน้ำนะคะ แม่หนูดีก็จะเจาะประมาณ ยี่สิบ รูเลยค่ะ เพื่อให้ระบายน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำขังนะคะ คลุกเคล้าดินให้เข้ากันค่ะ ในส่วนดินวัสดุปลูกเนี่ยมีธาตุอาหารเยอะพอสมควรนะคะ พอที่จะเลี้ยงให้ต้นผักชีเนี่ยโตเลยโดยไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเลยนะคะทุกคน ค่ะ เมื่อปลูกแล้วนะ เมื่อ อ่า ผสมดินแล้วนะคะ แล้วก็นำมาลดน้ำให้ชุ่มนะคะ นำมาลดน้ำให้ชุ่มแบบนี้เลยค่ะ พอลดน้ำให้ชุ่มแล้ว เราก็เอาเมล็ดผักชีนะคะ มาโปรยเลยค่ะ ความห่างความถี่แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ส่วนตัวของแม่หนูดีชอบถี่ๆค่ะ จะได้เก็บกินได้เยอะๆค่ะทุกคน ค่ะโปรยโปรยเลยนะคะ โปรยเสร็จแล้วก็นำดินแกบดำหมักของเราเนี่ยแหละค่ะ มาโปรย ทับหน้าไว้นะคะ มาโปรยทับด้านหน้า ไม่ ไม่หนานะคะทุกคน เอาแค่ทับเมล็ดผักชีเฉยๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ ไม่เอาหนามากนะคะ ให้แต่ให้โปรยทับให้หมดแล้วก็เอาฟางข้าวเก่าค่ะ มาทับด้านหน้านะคะ เหตุผลที่เอาฟางข้าวเก่ามาทับด้านหน้านะคะ หนึ่ง เพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ สอง เวลาเรารดน้ำนะคะ น้ำจะได้ไม่ไปโดนเมล็ดน้องนะคะ หรือต้นอ่อนให้หักให้เสียหายนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะทุกคน รดน้ำเช้าเย็นนะคะ แค่สามวันเมล็ดจะงอกแล้วค่ะทุกคน รดน้ำให้ชุ่มนะคะ นี่ค่ะ สามวันค่ะ มาเปิดดู แม่หนูดีมาเปิดดู น้องเขาเริ่มงอกมาห่างๆแล้วค่ะทุกคน เริ่มงอกมาแล้วนะคะ ใครว่าผักชีงอกยากไม่จริงเลยค่ะทุกคน แค่ทำตามขั้นตอนนี้นะคะ สามวันงอกนะคะ เดี๋ยวทุกคนมารอดูน้องอายุห้าวันนะคะ อันนี้อายุสามวันเริ่มงอกห่างๆค่ะทุกคน เดี๋ยวรอดูห้าวันนะคะ เขียวปืดเลยค่ะ ปลูกเยอะพอสมควรนะคะ เอาไว้ใส่อ่อมกันค่ะทุกคน กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ ผักชีลาว นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ อายุห้าวัน สวยมากเขียวปืดแบบนี้เลยค่ะ ฟางข้าวอย่าเพิ่งเอาออกนะคะ ทิ้งไว้ให้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ ถึงเอาน้องออกให้ต้นน้องเขาแข็งแรงก่อนนะคะ อย่าลืมรดน้ำเช้าเย็นนะคะทุกคน รดน้ำเช้าเย็นค่ะ เดือนเดียวก็เก็บทานได้แล้วค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่หนูดีด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หนูดีมีคลิปดีๆ เทคนิคการปลูกผักให้งอกเร็วๆนะคะ เทคนิคการดูแลผักแบบปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝากติดตามช่องแม่หนูดีน้องหนูดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบเลยค่ะ มาปลูกผักกินเองกันนะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ